สวัสดีครับ ก็มาพบกับนะครับเฮียปี Channel นะครับวันนี้ นะครับมาให้ดูนะครับวิธีการ ผสม น้ำยานะครับในการไล่จิ้งจกนะครับและตุ๊กแก นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับอันดับแรกเลย น้ำส้มสายชู นะครับแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็พิมเสนน้ำนะครับเอาตัวที่เป็นน้ำนะครับหรือจะเป็นพวกยานวดยาอะไรก็ได้นะครับที่ให้มันกลิ่นกลิ่นพิมเสน นะครับตัวนี้นะครับก็หยดลงไปแล้วนะครับไม่ต้องหยดไปเยอะ นะครับหรือว่าถ้าใครมีน้ำยาพวกน้ำยานวดนะครับที่มีพิมเสนแบบน้ำก็หยดไปเยอะนิดหน่อย ตัวนี้แอลกอฮอล์เราก็เทลงไปแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะเท น้ำส้มสายชูกัน นะครับน้ำส้มสายชูอย่าเทลงเยอะนะครับ กลิ่นมันจะฉุนมาก เวลาฉีด เอาแค่นี้พอ นะครับเมื่อส่วนผสมครบแล้วนะครับสามอย่าง นะครับก็เขย่า ครับ ก็ไปฉีดได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปฉีดกันดู ครับในซอกตู้ ครับนั่นนะครับอีกตัวหนึ่ง ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มันไข่ ครับ ฉีดไล่เลย นี่นะครับตุ๊กแก นะครับจะแทรกตัวอยู่ในผนังบ้าน นะครับทั้งแถบเลย ครับก็ฉีดเลย ครับตัวนี้มันจะมีกลิ่นฉุน นะครับฉีดตรงที่มันเดินนะครับฉีดให้ทั่ว ไม่ค่อยออก นี่นะครับ ก็จะเริ่มออกมาแล้วเริ่มหนีแล้ว มันเริ่มแลบลิ้นนะครับ อาการนะครับสังเกตดู นะครับแลบลิ้นไม่หยุด โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกัน ว่ายังจะอยู่อีกไหม โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับปกติตอนเย็นก็จะอยู่เต็มนี่เลย นะครับอยู่ในซอก นะครับตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน อ้าว ไม่มีละ
ใครไม่หิวระวังจะได้กิน
ในซอกตู้ก็บ่มีแล้ว
เออบ่มา จากมันบ้านนั้นจังสิมาก็บ่ฮู้
พูนไปอยู่ข้างขาสามันเออ อุ้ย
นี่คนนี้มาอยู่ข้างนอกกันหมด หนีจริงๆ ครับตัวนี้ไม่ได้ฉีดเยอะ ฉีดนิดเดียว พากันวิ่งออกมาอยู่ข้างนอก โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่ฉีดหนีให้หมด แล้วก็ไม่อยู่แล้ว ถือว่าผ่าน